มอบ เขานะครับให้กับท่านผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่าสักครู่นะครับ
ชิมและลอง
รสชาติของทุเรียนใน
เป็นกำลังใจครับวันนี้เราว่าค่อยๆบรรจงในการปอกเปลือกทุเรียน เดี๋ยวเราจะได้รู้ครับทุเรียนรสชาติทุเรียนปราจีนบุรีของเรา หรือว่า การเกษตรประเภททุเรียนใหญ่ได้แก่
นางสาวลายอำเภอเมืองค่ะ รับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสดมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ครับและประเภทส้มโอใหญ่ได้แก่
นายสุรินทร์เซวาเล็กค่ะจากตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ รับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสดมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ส้มโอใหญ่ค่ะ
ครับส้มโอใหญ่ แล้วก็ประเภทกระท้อนใหญ่ รางวัลชนะเลิศได้สดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
เช่นกันครับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท และก็เป็นการประกวดพวงหรีดยาวชนะเลิศได้แก่
นายวันลบโสสุขจากตำบลดอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะรับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสด
ต่อไปครับเป็นการประกวดพวงลำดับยาวยาวนะครับชนะเลิศได้แก่
นางผู้เรียน โสภาจากตำบลดงรังอำเภอประจันตคามค่ะรับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสดมูลค่า
ยาว ประกวด คอนยานะครับชนะเลิศได้แก่
นายรุ่งโรจน์ศรีดวงค่ะจากตำบลนาเพียงอำเภอเมืองปราจีนบุรีรับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสดมูลค่า
ท่านสุนทรวิลาวัลย์ ท่านกนกวรรณวิลาวัลย์ท่านบรรอวิลาวัลย์และท่านปลัดจังหวัดตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ทุกระดับนะครับ ถวายความเคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าทั้งหมด ตรง ครับขอกราบเรียนเชิญท่าน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ท่านรณรงค์นครจินดาที่เคารพ กระผมนายวินัยลักษณะวิลาสเกษตรจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมทั้งข้าราชการเกษตรกร พ่อค้าประชาชนของจังหวัด ปราจีนบุรี และในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเกษตรปราจีนบุรีครั้งที่ ห้าสิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ งานวันเกษตรปราจีนบุรีนับเป็นงานประจำปีที่สำคัญของจังหวัด ที่ได้จัดติดต่อกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และได้งดจัดงานไปเพียงสองครั้ง คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ เนื่องจากมีสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง ดังนั้นครั้งนี้จึงเป็นการจัดงานครั้งที่ ห้าสิบแปด ซึ่งพฤษภาคมถึงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์
ศึกษาธิการ ท่านดรบังอรวิลาวัลย์นะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีท่านปลัดจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็พวกเราทุกคนครับที่มา ร่วมใน งานวันเกษตรของปราจีนบุรีเราครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ ห้าสิบแปดนะครับเราจัดกันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเราเองเนี่ยแล้วก็ในพื้นที่ข้างเคียงที่เขาเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยากจะหา พันไม้ที่ดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดปราจีนบุรีเราเนี่ยนะครับก็จะได้มาได้สะดวกไปที่สวนเห็นตั้งแต่กลางวันแล้วตอนเย็นๆอยากจะดูที่สวนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับอยู่ในพื้นที่เรานอกเหนือจากทุเรียนที่หอมหวานอร่อยนะครับเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยเป็นยังไงบ้างราคาก็ไม่แพงที่นี่ เราจัดกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยต่อเนื่องแสดงถึงผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะครับมีพันไม้ต่างๆมีส้มโอมีทุเรียน มีมังคุดมีลองกองมีเงาะ และอื่นๆอีกมากมายมหาศาล ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าจังหวัดปราจีนบุรีเราเนี่ยก็บอกว่าผลไม้ลือเลื่องเลยนะครับคำขวัญของปราจีนบุรีเราก็บอกศรีมหาโพธิ์คู่บ้านนะครับเป็นอยู่ที่เมืองเก่านะครับไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่องเขตเมืองทวารวดีเพราะนั้นทั้งสามสี่คำเนี่ยพูดปุ๊บก็จะรู้เลยว่าอยู่ที่ปราจีนบุรี ประกอบกับในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ฤดูผลไม้จะออกมาพร้อมๆกันนะครับถึงแม้จะมีจำนวนไม่ได้มากนักแต่ว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพจะเทียบกันแล้วเนี่ยเช่นทุเรียนปราจีนบุรีเป็นทุเรียนที่ได้ รับการประกาศเป็นทุเรียน จี ไอ หมายถึงว่าเป็นเป็นถิ่นที่อยู่ของทุเรียนประเภทนี้เท่านั้นนะครับได้รับการจดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรมาเรียบร้อยแล้ว
ครับและแน่นอนครับไฮไลท์ในปีนี้นะครับเป็น รสชาติของทุเรียนในการนี้ก็จะขอผู้ราชการจังหวัดได้บรรจงนะครับปอกเปลือกทุเรียนก่อนนะครับอ่า เรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยมาเป็นกำลังใจแล้วก็ ร่วมในพิธีเปิด อ้าวเป็นกำลังใจครับตอนนี้ท่านว่าค่อยๆบรรจงในการปอกเปลือกทุเรียนนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ดูครับทุเรียนรสชาติทุเรียนปราจีนบุรีของเรา นะ ซึ่งถือได้ว่า เดี๋ยวรอสาวนิดนึงครับรอสาวนิดนึงครับนี่ใจจดใจจ่อบอกได้หลายท่านบอกแม่อยากชมและอยากชื่นชมทุเรียนปราจีนบุรีแล้วนะครับผม นี่แหละครับคือ เตรียมนะครับเตรียมนะครับเป็นกำลังใจพร้อมๆกันตอนนี้ท่านผู้ว่าได้ปอกเปลือกทุเรียนเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเปิดเดี๋ยวเรา เป็นกำลังใจและ เปิดพร้อมทุเรียนพร้อมๆกันร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีตลอดจนท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน อ่า เอา ขอเรียนเชิญครับเปิดเปลือกทุเรีย
ว้า
น
ว สวยมากค่ะ
สัญญาณงานวันเกษตรปราจีนบุรี ครั้งที่
ห้าสิบแปด
ได้เริ่มต้นขึ้นนะบัดนี้
ทุเรียนปลาจีนนะคะภูใหญ่ๆนะคะเปลือกบาง
ครับผม
รสชาติอร่อยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
อ่าครับผมขอแสดงความยินดีเดี๋ยวเดินเรียนเชิญอยู่ด้านข้างก่อนครับและ
เฉลียวทองประมูลค่ะจากตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองค่ะ รับประกาศนียบัตรพร้อมเงินสดมูลค่า
ต้อนรับ เงินสด
สองพันบาทค่ะ
สองพันบาทครับ
ในนามของคณะกรรมการดำเนินการจัดงานวันเกษตร
อาลิน
ของนี่ครับ โอเคครับ
ได้เลยเวทีคอนเสิร์ตเราจะมีการแสดงฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อะไร หอมครับ หอมแล้วก็เห็ดม่วงแล้วก็ทองครับต่อยอดจากการทำทำทำก้อนเชื้อเห็ดครับแล้วก็ทำเห็ดนางฟ้าก่อนแล้วก็มาแปรรูปครับ ดีนะทำเลดีครับผม
นี่นี่
ปีนี้ขายดีไหมหนู ปีนี้กับปีที่แล้วไหนขายดีกว่ากันลูก
ปีนี้ราคาจะดีกว่าแต่ปีแล้วยอดขายจะดีกว่า
ปีนี้โลเท่าไหร่คะโลเท่าไหร่
หกมิถุนายนร่วมชมและเชียร์กับการประกวดธิดาเกษตร
ขายดีไหมคะขายดีไหม ขายดีไหม
ได้เรื่อยๆพี่ขายดีครับ
ปีนี้กับปีที่แล้วอ่ะไหนดีกัน
คอนเสิร์ตศิลปินสาวเพลงฮิตดอกแห่ท็อป เก้ามิถุนายนส่งท้ายวันเกษตรปราจีนบุรีปีหกเจ็ดครั้งที่ห้าสิบแปดณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าศาลากลางหลังเก่าสันติริ
นี่หมอน กบพิกุลนี่โลเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
มีแต่ก้านยาวค่ะสามร้อย
ปีนี้เป็นไงขายดีไหม
ก็ ดีทุกปีค่ะงานข้อขายของเราเองก็ดีทุกปีค่ะ
ฮะ ดีกว่าทุกปีไหม
ดีค่ะดี
ราคาแพงกว่าไหม
ราคาก็พอๆกันค่ะ
อืมอันนี้ร้านคุณอะไรคะเนี่ย
สวนบุญนำค่ะ
คุณชื่อคุณอะไรคะ
วราพรค่ะ
ค่ะปลูกไว้เยอะไหม
ปลูกไว้หลายร้อยต้นเหมือนกันค่ะ
ขายดีไหมคะขายดีไหม
ได้เก่งเลย
มาจากที่ไหนกันคะเนี่ย มาจากที่ไหนคะ
มาสร้างครับมาสร้าง
อ๋อมาทุกปีเลยไหมคะ ทุกปีไหมทุกปีไหมมาทุกปีไหม
มาเที่ยวทุกปีเปล่า
ทุกปีที่บ้านอยู่นี่
บ้านอยู่นี่เหรอ
เป็นไงราคาปีนี้ ปีนี้ราคาทุเรียนเป็นไงบ้างคะแพงไหม
ไม่มีตังค์ทานไม่กินไม่ได้เลยทุเรียนเนี่ย
อันนี้สวนคุณอะไรคะเนี่ย
เฮียมนครับเฮียมน
เฮียมน
เฮียมน
อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหน
อยู่ไม่เคสครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเฮียมนเนี่ย
ห้าสิบครับ
มีสวนกี่ไร่คะ
มีมีส่วนไม่เยอะแต่ว่ามีรอบข้างเยอะครับ
ปีนี้ราคาเป็นไง
ราคาดีฮะ
ดีกว่าปีที่แล้วเหรอ
ครับ
ผลละผลผลิตเป็นไง ดี
ก็ไม่ดีเท่าที่ควรครับอากาศมันร้อนฮะ
อันนี้แก่แล้วโลเท่าไหร่คะ
ครับ
ฮะ
อันนี้อันนี้เกือบเกือบโลครับ
โลนึงไหมนั่นอ่ะห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม
เกือบเกือบโลครับโลนึงก็หกร้อยครับ
หรอโลละหกร้อย ขายดีไหมอย่างแก่เนี่ยขายดีไหม
ดีครับ
ดีกว่าเป็นลูกใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ร้านใครคะเนี่ยร้านชื่ออะไรคะ
ร้านสวนมาลัยทองครับ
อ๋อเป็นไงปีนี้ผลผลิตดีไหม
ดีครับ
ปีนี้กับปีที่แล้วไหนดีกว่ากันลูก ปีนี้ดีกว่า ผลผลิตดีกว่าใช่ไหมอ๋อราคาก็ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ปลูกไว้เยอะไหม
มีมีปลูกเรื่อยๆครับผลไม้
มีมีกี่ร้อยมีมีกี่ไร่ปลูกกี่ไร่
ได้หรอก
ฮะ
สองสองไร่ได้
อ๋อแต่ก็ได้เยอะเนาะผลผลิตใช่ไหมกี่ร้อยโลอ่ะ
มีผมบอกไม่ถูก
มีอะไรบ้างในสวน
เนี่ยมีตามที่ขาย
อ๋อมีมังคุดมีอะไรอย่างเงี้ยนะปีนี้วันปีนี้ได้รางวัลอะไรลูก
ได้รางวัลมังคุดที่สองครับ
อ๋อแสดงว่าหวานอร่อย
ใช่ครับ
สวนคุณอะไรนะ
มาลัยทองครับ
อ่าอ่าคนที่พูดชื่ออะไรลูก น้องชื่อพูดชื่ออะไรคะ
น้องมิกครับ
ฮะ
น้องมิกครับ
น้องมิกเนาะโอเค สอง ยี่ห้ออะไรคะกระท้อนเนี่ย อ๋อปุยฝ้ายนะ